Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะต้นทุน 500ดูมันไหลดิ โอ้โหน้ำเงินไหลสูงสุดอยู่ที่7ไม้ ตอนนี้แดงมาละกี่ไม้แดงมาละ5ไม้ โอ้ยเอาไงดีวะ เปิดแรกไหลแดงไปก่อนแล้วกันตามเขาไปก่อนหมดหน้าตักนี่แหละเปิดแรกก็ขอให้บวกก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ <laughs> ถ้าเปิดแรกไม่บวกนี้ลำบากเติมเข้ามาใหม่อีก สังเกตรถแมพตอนนี้1 2 3เฮ้ย1 2 3เป็นหน้าคู่นะ1 2 3เป็นคู่3 4แถว3เป็นหน้าขี้แถวนี้แม่งกลัวน้ำเงินว่ะ เพราะว่าแถว4แถว5แถว6ส่วนมากชอบเหมือนกัน แต่เราเชื่อในเขาไพ่หลัก ปั๊บ4แต้มเพื่อน4แต้มอ้าวเอาแล้วอย่าไปยอมแพ้ศูนย์นะคิดว่าแม่งไม่ดึง5แต้มเพื่อนสู้เขาสู้เขาสู้เขาสวยงาม <laughs> แม่งเจ็บใจไหมล่ะ เจ็บใจไปดิโอ้ยแม่งหลังบ้านมา6ว่ะ คิดว่าโดนนะเปอร์เซ็นต์ที่ดึงสู้กันนะระหว่างแดงกับน้ำเงินดึงใบ3สู้กันอ่ะส่วนมากแม่งสู้น้ำเงินไม่ได้นะ โอ้โหตัดคอดูหน่อยมาตัดไปน้ำเงินเลยหมดหน้าตักนี่แหละมีอยู่975เอา จะไปหย่องครับผมจัดแม่งหมดหน้าตักไปเลย ไม่ปังก็พังครับผม <laughs> ที่จริงเนี่ยมันไหลอยู่7ไม้นะแต่ว่าเราสวนขึ้นเลย เมื่อวานก็เจอนะไหลแบบนี้แหละพอครบ6ปุ๊บมันตัดขึ้นเลยมันไม่โค้งต่อ ยังไงเพื่อนเอ้าเรียบร้อยปอก9พอไม่ต้องเปิด <laughs> เอ้า7ได้แค่มองเหมือนเดิมเอ้ากลัวแม่งเสมอไม่ได้กลัวอะไรหรอก เราไม่ได้ใส่เสมอด้วยโอ้โห9เด้งด้วยว่ะโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นของจริงนี่จ่ายเด้งด้วยนะแต่ถ้าเราใส่โบนัสไปก็ได้เด้งได้ต่อเดียว ตอนนี้ 1,900 ผมขอหมดตักเลยอ่ะ3เปิดแรกนี่หมดหน้าตักเลยอ่ะปกตินะผมจะเล่น2เปิดหมดตัก2เปิดแล้วเปิดต่อไปค่อยๆซอยลงเบาๆเพราะว่าเราได้กำไรเยอะแล้วไงไม่จำเป็นที่จะต้องเอากำไรเราไปเสี่ยงอีกใช่ไหมล่ะ สลับนะเพื่อนนะ ตัดแบบนี้แล้วจงสลับไปต่อ ปั๊บ7ว่า ปั๊บอุ้ยไพ่คู่เรียบร้อยไพ่คู่แตกแล้วเอาดิ เรียบร้อย3เด้งครับผมโอ้โหโดน3เด้งเน้นๆ <laughs> เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะแล้วแม่งตอนนี้มีจุดไพ่คู่น่าคิดละ จุดไพ่คู่นะมีตัวแรกที่ตัดเปลี่ยนที่เหลือนะตัว2ตัว3ไหลลงทั้งหมดเลยเห็นไหม ไพ่คู่ส่วนมากไหลลงว่ะไหลลงต่อว่ะ แต่ว่าลักษณะเขาไพ่อยู่ในช่วงสลับ ลองเชื่อมันดูเอาแค่นี้พอเบาๆครับผม เห็นไหมไพ่คู่ตัวที่ตอนนี้มี1 2 3 4ตัว1 2 3 4ตัว2กับตัว3มันไหลลงแต่ว่าตัวแรกตัดเปลี่ยน ผมว่าแม่งไหลลงนะ ปั๊บปั๊บโอ้ย99เพื่อน9 9 9โอ้โหได้ไพ่คู่นิดหน่อย ลบไป90โอ้ยเอาละไพ่คู่ที่มาโอ้โหต่อเนื่องกัน2ไม้เลยว่ะ เหลือ 3,700 แล้วว่ะ โอ้โห สถานการณ์เริ่มกดดัน ขอเบาๆอีกสักไม้แล้วกันเนาะ ตอนนี้อยู่ 4,000 เบาๆอีกสักไม้แล้วกันนะจะรอดไหม แต่ไอตัวเดิมนะมันสลับครั้งเดียวแล้วมันไหลลงต่อนะเห็นไหมหลังจากที่ว่าน้ำเงินมันไหลยาวมาน้ำเงินไหลยาวสลับ หนึ่งรอบไอตัวที่สองน้ำเงินไหลลงต่ออีกหนึ่งไม้เป็นสองไม้เห็นไหม ลงหน่อยดิเพื่อนมันได้จังหวะลงแล้วนะ ปั๊บอย่าดิหลังบ้าเอาดึงสู้ดึงสู้เอาดิมีสิทธิ์บอดนะ มีสิทธิ์แพ้เราแน่นอนยังไงเพื่อนโอ้โห เปอร์เซ็นต์แดงดึงสู้นี่เปอร์เซ็นต์เสียนี่มีเยอะนะอะไรวะทำไมช่วงนี้มันเปลี่ยนกันวะ ช่วงนี้สลับกันไปหมดเลยวะปกตินะแดงดึงเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนอะแดงดึงเมื่อไหร่นี่แพ้น้ำเงินทุกที อันนี้แดงดึงแม่งชนะเฉยวะ โอ้โห เป็นไงเป็นกันละเปิดนี้ต้องวัดใจแล้วแหละ เล่นนานมันเริ่มเอากลับคืน วัดใจเลยอ่ะลองดูดิว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ จะลงหรือไม่ลง บางทีการเล่นสวนก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะตอนนี้ลักษณะเขาไพ่สลับอยู่นะ1 ตัด 1ต้องเอาให้แม่งลงจนได้มา เฮ้ยเฮ้ยอย่าป๊อกนะเพื่อนอย่าป๊อกนะเพื่อน ใจเย็นเย็น ลดแต้มโอ้โห 5 แต้มอย่าดึงนะ เรียบร้อยสวยถ้าแดงมันจะชนะมันต้องไม่ดึงไพ่ถ้าดึงนี่โอกาสเสียนี่มีเยอะมากนะเท่าที่ว่าผมเล่นมาทุกวันแล้วผมจำได้เลย โอเคผมนะก็จบกันไปที่ 6,500 แล้วกันรอบนี้กำไรอยู่ที่ 6,000 เน้นๆ <laughs> โอเคผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ